ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวเกม Realm of Valor ทุกท่านเลยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่าเตียวเซียนนะครับผม ซึ่งเพิ่งมาใหม่ได้ไม่นาน สำหรับการออกของผมก็จะไปบอกคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น gameplay ธรรมดานะครับผม โอเคเราก็จะเข้าไปในเกมกันเลยเนาะ ซึ่งอ่าสำหรับ ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับผมยืมรหัสเพื่อนมาเล่นเนาะ อันนี้ไม่ใช่ กูกดแรงให้เพื่อนเลยเป็นไง มา ก็ยืมเขามาเล่นอีกทีตัวเองไม่มีเงินซื้อไง เออใช่ไหมยากจนครับ เดี๋ยวตัวใหม่ก็มาเนี่ย ตัวนี้ถ้าเอาไปเล่นคู่กับลิโป้จะอ่าแบบทำคอมโบได้ดีมากเลยนะครับเพราะเป็นคู่ผัวเมียกัน <laughs> เกี่ยวไหมวะ อยากเข้ามากดแล้วจะได้เล่นไหมเนี่ย กดกดกดครับกดเออ คิดว่าจะไม่ได้ละ โอเคมีอะไรบ้าง ซึ่ง perk นี่ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยครับ เอานี้แล้วกันจะได้ช่วยซับเพื่อนได้ด้วยครับ กดยืนยันแม่งเลย ขอดู skin หน่อยสิโอ้เท่ไม่เบานะ สวยครับ ขอให้มีตัวผู้หญิงเข้ามาอีกเยอะๆเลยเนาะ ทั้งสวยทั้งน่ารักในเวลาเดียวกัน โอเคฝั่งนั้นไม่มีตัวเหมือนผมนะครับ แค่น่าจะเล่นดีหน่อย อยากลอง skill สักหน่อยว่าจะเป็นยังไง ก็เขาบอกเลยอันนี้ผมเล่นตาแรกเลยนะครับ เคฟเข้ามาแล้ว โอ้ย ซื้อของออกตามที่เขาแนะนำเลยแต่ผมน่าจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ โอเคผมชอบไปล่างนะครับไม่ล่างก็บนแหละมีสองอย่าง ตรงกลางนี้ไม่ค่อยชอบ อืม
No one can withstand my charms.
เคซาสนิทน่าจะ ฟาร์มป่านะเนี่ย จากการเดาของผมนะ โอเค ยิงไปก่อนครับ ขอดูหน่อยซิ skill แรกทำอะไรได้
Must refine constantly.
อืมแช่แข็งไป เป็นผู้หญิงด้วยกันนี่ถ้าแข็งกับผู้หญิงด้วยกันนี่เป็นเลสเบี้ยนนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไหม อืมจัดไปอีกดอกครับ โอเค skill ติดตัวน่าจะเป็นแบบไงอะเวลาเราใช้ skill ของเราแล้วมันจะเพิ่ม อ่าไอ้นั่นครับ เพิ่ม damage แช่แข็งของเรานะ จัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม ยิงไปก่อนครับ เคสนิทนี่น่าจะแก๊งเพื่อนอย่างเดียวนะครับผม
Why aren't you giving up?
แข็งไป อือโดนแช่ เป็นไงอ๋อมันตีเราอะช่วยด้วยเพื่อน อือโดนไปหนึ่งทีครับ มาไหมเอาไหม
No one can withstand my charms.
โอเค ฮิวเพื่อน เพื่อนฮิว เอาเอากดผิด <laughs> โอ้ย ให้ตายดิ เอาเลย ให้ ขอฮิวก่อน จัดหนักจัดเต็ม อื้อหือ เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ โอเคเพื่อน เลื่อนน้อยงี้กลับบ้านก่อนก็ได้นะ เราไม่ว่า เราอยู่คนเดียวได้ ตรงกลางนี่เกิดเป็น เอาเพื่อน ลืม
Touch me.
คือยิงไปก่อนครับ คิวแรก อือโอ้โห ไม่ตาย โอ้ใช้มานาเยอะจังวะตัวนี้ อย่างนี้ผมน่า ยกกลับบ่อนะครับ
Friends are
ใครด่าอะไรกันวะ ใครด่าอะไรอะ ปิดไมค์แม่งเลย ขี้เกียจฟังครับ
No one can withstand my charms.
เดี๋ยวผมน่าจะไปล่างนะ โอเค เพื่อนมึงวาร์ปกลับบ่อก็ได้ถ้ามึงจะเดินงี้ กว่าจะถึงนี่น่าจะสิบชาติได้ โอ
Must refine constantly.
เค
Can't we have some tea?
อืม ตัวนี้ damage หนักใช้ได้เลยครับ damage จาก skill นะ เดี๋ยวขอลองใช้ ulti หน่อยสิ skill สองเป็นแช่แข็ง skill แรก เป็นบ่อน้ำแข็งครับ ไม่ใช่บ่อสิ
My beauty
ระเบิดน้ำแข็ง
is victory.
อืม โอเค สวยงาม ตีก่อนครับ เพื่อนมาละ เออ แรงไหมล่ะ โอ้โห ดีเลย์โคตรช้าเลย อือหือ แช่แข็งผมด้วย ไม่ใช่แช่แข็ง ยิงไป อืม อืม damage ร้อยเก้าสอง เคอัพเป็น skill แรก นำเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่เอา กูนี่งงเลย <laughs> แป๊บ ข้างล่างนี่ ไงเอาเอา เมื่อกี้จะไปช่วยกลางนั่นน่ะ โอ้ย อยู่ดีเพื่อนกูตายเฉย เอากลางครับ สร้างบ่อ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  หยุดก่อน <laughs> โอ้ย แช่แข็งไม่เคยจะโดน กลางน่ะเขาดันแล้วไม่ไปกันกลางเหรอ เพื่อนเราต้องจัดกันหน่อยแล้วจังหวะนี้ กลางครับกลาง
No one can withstand my charms.
อุ้ยลิโป้เตียวเสียนเจอกันนะเป็นไงอืมว้าวไปอีกว้าวได้ว้าวดี ว้าวทั้งวันว้าวทั้งคืนครับ แต่ด้านบนเกิดประเด็นอะไรกันขึ้น เอาเอา ลูบูลูบูกันครับ ได้นี่ก็เอานะ เฮ้ยกูจะตายอ่ะกูจะตายกูจะตายอย่าตีกูอย่าตีกูเอออืม มันให้ได้ดิสนิท สนิทเอามันเออทำดีทำดี หนีไปเลยเพื่อน โอ้ให้ตาย เล่นบนนี่ ดันป้อมดีมากครับ โอเคเดี๋ยวว่าจะไปช่วยกลางสักนิด กลางนี่มันไถป้อมมาถึงอ่าป้อมสองแล้ว
Why aren't you giving up?
โอเค ถึงเราจะเกลียดเลนกลางแต่เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับมันเป็นจิตใต้สำนึกของเราไง โอเคจัดเอาอันติอันติอันติมาอันติมาอันติมาอืม อืม อือเอา เราไม่ได้แล้วล่ะ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นสายซับนะครับ จะเป็นอ่าให้ assist เยอะที่สุดในโลก มาเลย ต้องดันกลางแล้วจังหวะนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดโหได้เจ็ด combo ครับ หรือว่า combo น้อยอยู่นะต้องสักหนึ่งพันน่ะ อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นมันเกมแนวอันนั้นละ เดี๋ยวน่าจะไปล่างช่วยเพื่อน เฮ้ย อะไรนะ อ๋อไม่มีนี่วะ ตาฝาดเหรอ อืม อืม โอเค แทงให้ครับ แทงให้ มีคนโง่ที่ไหนมายืนให้คลิปตีวะ กูนี่แหละ ตีป้อม อืม ตีไปเล่นบน ไถป้อมครับ ไม่ต้องสน ป้อมให้ได้ดีที่สุดละ อืม ตัวนี้น่าจะ กึ่งกึ่งประมาณ กึ่งยังไงอะ damage ช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ใช่พวกสายไล่คิวอะ จะไล่คิวก็ได้ เออ นี่เป็นไง เฮ้ย ป้อมมันไม่รับ skill จะบ้าเหรอ ปั๊บกลับบ้านก่อน โอเค เดี๋ยวช่วยไปกันเลนกลางครับ ช่วยเพื่อนหน่อย โอ้กลางเต็มเลย อือเจอคู่ปรับแล้ว ดิปโป้เหรอ เพื่อนจะหนีทำไมล่ะ อืม ดันกูเหรอ ตีไว้ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ ตีคลิปก่อนได้ โอเค ได้อีกตัว โอเคครับหนีก่อน โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวตายอีกนะเนี่ย หืม เกือบแล้ว เพื่อนครับ คิวที โอ้โห จะช่วยเพื่อนเป็นตัวเองตายแทน เนี่ยเอาลาด เขาลาดเราอะ เป็นไรครับเพื่อนได้ก็ถือว่าดีไป ตรงนี้ อ่า เราจะมาสำรวจป้อมของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม มีอะไรตอนนี้จากการวิเคราะห์สถานการณ์ของผมแล้ว ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบครับ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นระดับต่ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แรงอ่ะ มันก็เลย รู้สึกจะคนโหดกับคน อ่า เล่นไม่ค่อยเก่งมาปนกันครับ ต้องระดับ silver หนึ่ง silver อะไรสองขึ้นนะฮะ ระดับโกแบบนั้น ถึงเจอพวกโหดๆ เดี๋ยวกัน จัดเพื่อนเรา เพื่อนเรา จัดเอาไม่โดน เพื่อนทำไมไม่หยุดตั้งแต่แรกหรอ อือโหไม่สู้ครับ ผมเป็นซน เป็น เป็นคนไม่ค่อยสู้คนนะครับผม สู้ใครเขาไม่ค่อยได้หรอก เฮ้ย เพื่อนเจอประเด็น วันนี้ต้องบวกแล้ว จังหวะนี้ ulti ulti ไหม ulti ครับ ulti เอาแม่งหยุดกู เวนเอาเดินก่อนครับ
My beauty.
เฮ้ยช้างมาว่ะ เพื่อนเอาอีกแล้วเหรอโอ้ย up skill ผิด ชอบหลงอยู่เรื่อย แป๊บนึง จัดครับจังหวะนี้เป็นไง วันนี้ครับจังหวะนี้แข็งไปสิไอ้หนูเอาไม่แข็ง เวนกูโดนช้างไล่เอ้ยอย่าไล่กู <laughs> เอาละเอา หนีไปแล้วครับ สงสัยช้างกลัวอ่า กลัวค้างคาว อืมตีคีปไปครับ โอเคแล้วใช้ skill ด้วย โอเค เฮ้ยตีคีปดิเออ โอเคครับ ผมเฮ้ยเพื่อนเราโดนบวกอะทำไง ช่วยเอาเดินติดหิน อย่าบังสิหิน โอ้ยเพื่อนตายหมดเลย โอ้ย ทำไมรถข้างบ้านมันแรงอย่างวะ ขี่ได้ทั้งวันครับรถข้างบ้านผม โอ้ยเดี๋ยวน่าจะ อืม รอเดฟครับ มันจะมาไหมเนี่ย หรือสักคิวบัสเราอะ ทำไงได้ วีล่ารอด้วยเอา รีโป้ฟาร์มวีล่าโดนไล่อะทำไง เดี๋ยววีล่ากูตายแน่เลย จัดหนัก <laughs> เฮ้ยโดนเอายิงไปหนึ่งทีหนึ่งดอก หนึ่งครับใส่ skill มีอะไรใส่ให้หมด อืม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  โอ้ creep โคตรแรง โดน creep ครับ โอเค เราอยู่ในพุ่มไม้ไงมันไม่เห็น เมื่อกี้นะจะจะดันป้อมได้แล้วแหละ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาซับให้เพื่อนนะครับผม โอเคเราจะไม่ลาดนะเพื่อน
No one can stand my charms.
โอเคจังหวะนี้น่าจะดันละป้อมมันแตกสองอะ เฮ้ยแม่งเอาว่ะเอาเอาเวรกรรมกูยิ่งตัวโคตรบางอืม ตายครับ ตามสถานการณ์ ใช้ติไปก็ ก็สู้ไม่ได้อะตามเมื่อกี้ เอาวิ่งไปคนเดียวงี้ ตายสิครับ อือหือ วันนี้เพื่อนผมเอาคองกันแล้วครับ เชื่อ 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 เขียนเราได้เงินด้วย ได้ประโยชน์ด้วยครับ ได้บัฟ นี่ของก็ออกโคตรมั่วเลยนะครับ ออกจอกกล่องเดียวอะ แล้วก็ออกเป็นชิ้นสุดท้ายเอามากันฟื้นคืนชีพสักรอบหนึ่ง จะได้ไม่ต้องตายฟรีๆครับ
Victory.
โอเคเราได้บัฟของคองมาละ วิ่งเร็วหน่อย บัฟของนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตอนท้ายๆเกม เฮ้ยเดี๋ยว ล่างนี่มันตุยป้อมเรา
Why aren't you giving?
มีคนตุยป้อม อืม จังหวะนี้เพื่อนเราฆ่าไปแล้ว จังหวะนี้ป้อมแตกไหมครับ ให้เดานะน่าจะแตก เฮ้ย กูน่าใช้ skill แรกตามเมื่อกี้ เดินออกมาก่อนได้
Can't we have some
โอเค ยิง creep ก่อนครับ โอเค ulti ครับ อืม โคตรแรง <laughs> โอ้โห มันจะแรงได้ขนาดนี้นะ อืม เราคนตุ๋ยบ้านครับ โอ้ ชนะแล้ว โอเค เหมือนมาเล่นให้เพื่อนครับ ได้หนึ่งดาวเพิ่ม เวลแตกด้วย ก็สำหรับตัวนี้ตอบโจทย์ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเล่นเป็นตัวอะไรสำหรับเกมเพลย์ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ